ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมนะครับ สรุปประเด็นเซ็ตประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ โดยมีผมอาทิตย์สว่างนักกลยุทธ์การลงทุนนะครับ SET Index นะครับ วันนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าดีเกินกว่าที่เรามีการคาดหมายกันเอาไว้ในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ยผมมองมาจาก สาม ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ เป็นการฟื้นตัวในเชิงของ Technical Rebound นะครับ หลังจากที่ดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลงมาราวๆ หก วันติดต่อกัน นะครับ ประเด็นที่สองก็คือตลาดมีการตอบรับข่าวดีนะจากการที่จีนเนี่ยประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต นะครับ ประจำเดือนตุลาคม พบว่ามีการขยายตัวเนี่ยเป็นครั้งแรกนะฮะในรอบ หก เดือน นะครับ ประเด็นที่สามก็คือตลาดเนี่ยเข้ามาเก็งกำไร หุ้นนะฮะที่เกี่ยวกับ Domestic Play นะครับ คาดหวังนะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีการหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นี่คือ สาม เรื่อง สาม ประเด็นที่เรามองว่าเป็นสาเหตุสำคัญนะครับในการผลักดันให้ SET Index เนี่ยปรับตัวขึ้นร้อนแรงนะครับ โดย SET Index วันนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นไปทั้งหมด สิบเก้า จุดนะ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก จุด มูลค่าการซื้อขายถือว่าไม่ไม่ได้แย่นะครับ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท นะฮะ ซึ่งก่อนปิดตลาดเนี่ยอยู่ที่ ต่ำกว่า สี่หมื่น ตรงนั้นเราก็แอบกังวลนิดนึงนะครับ แต่พอท้ายตลาดแล้วเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามา ขยับขึ้นเป็น สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท ตรงนี้ก็ยังพอสบายใจได้นะครับ หุ้นนะครับปรับตัวขึ้นทั้งหมด สามร้อยหกสิบสาม บริษัทนะฮะ ถือว่าเป็นสายสัญญาณบวกนะครับ ขณะที่มีหุ้นที่ปรับลงเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บริษัท Sector ที่ปรับตัวขึ้นเด่นในวันนี้แล้วก็หนุนตลาดเนี่ยก็คือ sector อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ นำโดยพี่ใหญ่อย่าง Delta KCE HANA ที่มากันหมด นะครับ กลุ่มพลังงานและปิโตรก็ปรับตัวขึ้นเด่น นะครับ กลุ่มค้าปลีกนะฮะ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นดันตลาดเช่นเดียวกัน ส่วน sector ที่ปรับลงถามว่ามีไหม ยังมีนะครับ วันนี้ก็มีแรงขายออกมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ ในกลุ่มโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวโดดเด่นกันบ้างนะครับ กลุ่มแรกเราไปที่กลุ่มพลังงานกันก่อนนะ กลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีนั่นเองนะครับ วันนี้ปตท.สผ.นะครับ ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ PTTGC บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ IVL บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจัยหนุนหลักนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะครับ ที่กลับมาฟื้นตัวได้นะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวนะครับว่าทาง โอเปก โอเปก Plus นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเขาวางแผนว่าจะมีการกลับมาผลิตเพิ่ม นะครับ ปริมาณการผลิตเนี่ยตัวเลขกลมๆอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาร์เรลต่อวัน นะครับแผนเดิมเขาว่าจะทำการผลิตเพิ่มเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไป ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้มีข่าวนะครับว่าทางกลุ่ม โอเปก Plus เนี่ยอาจจะชะลอแผนตรงนี้ออกไปก่อน นะครับ แผนเดิมคือเพิ่มปริมาณการผลิต การเพิ่มปริมาณการผลิตเท่ากับการ เพิ่ม supply เข้ามาในตลาด นะครับ มันจะทำให้เกิดภาวะ oversupply ราคา น้ำมันมันจะลง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาชะลอแผนการเพิ่มปริมาณการผลิต สะท้อนให้เห็นว่านะครับ supply ที่มันกำลังจะล้นตลาดอยู่เนี่ยมันก็จะคลี่คลายลงนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ supply มันจะเกิดภาวะตึงตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของราคาน้ำมันดิบนะครับ ประสานกับวันนี้เองนะครับได้ข่าวดีนะครับจากการที่จีนประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนตุลาคมพลิกกลับมายืนเหนือระดับ ห้าสิบ จุด นะ ได้เป็นครั้งแรกในรอบ หก เดือน ซึ่งการที่ดัชนีมันสูงกว่าระดับ ห้าสิบ เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าภาคการผลิตของประเทศนั้นๆเนี่ยกลับสู่โหมดของการขยายตัว นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี ข่าวใหญ่นะครับที่เข้าสู่ตลาดตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ มาดูอีกกลุ่มนึงครับ กลุ่มปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์วันนี้นะครับ หรือว่า เอส ซี ซี ประกาศงบในช่วงเช้าที่ผ่านมาแย่มาก นะ งบที่ออกมานี่คือแย่มากนะครับ มีกำไรสุทธิแค่ เจ็ดร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ถ้าเทียบกับ ช่วงปกติของปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับ หนึ่งไตรมาสต้องมีอย่างน้อยๆเนี่ย หกพัน เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ล้านนะ แต่รอบนี้เขามีกำไรแค่ เจ็ดร้อย ล้านบาท แต่คำถามคือแล้วทำไมราคาหุ้นถึงได้ฟื้นตัวแรง ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่งบไม่ดี ต้องบอกนักลงทุนครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นของปูนซีเมนต์โดนเทขายลงมาแล้วก่อนหน้าครับ นั่นหมายความว่าราคาหุ้นเนี่ยมันได้ price in ปัจจัยลบในเรื่องของงบที่อ่อนแอในช่วงไตรมาสที่สามไปแล้วเรียบร้อยนั่นเอง ประกอบกับวันนี้นะครับ ทางบริษัทมีการเรียกนักวิเคราะห์เข้าไปพูดคุยทันที แล้วก็มีข่าวในโทนที่เป็นบวกออกมานะครับ ก็คือทางปูนซีเมนต์เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ กับผลประกอบการที่มันย่ำแย่ดังกล่าวนะครับ มีแผนที่จะลดค่าใช้จ่าย มีแผนที่จะปิดกิจการที่มันไม่สร้างกำไร นะครับ ซึ่งตั้งเป้าว่านะครับ จะปิดกิจการอย่างน้อยๆใน สิบถึงสิบห้า กิจการเลยนะ นะครับ ที่มันไม่ทำกำไรนะฮะ ที่มันไม่ทำกำไรนะ ที่มันเป็นมันขาดทุนยิบยิบย่อยๆเนี่ยนะครับ เขาจะปิดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น slightly positive เป็นข่าวบวกนะที่จะช่วยลดค่าใช้จ่าย ลดผลขาดทุนของปูนซีเมนต์ในอนาคต แล้วก็จะเพิ่มกำไรให้กับปูนซีเมนต์ในอนาคตได้นั่นเอง วันนี้ก็เลยเห็นแรงซื้อเนี่ยเข้ามาในหุ้นปูนซีเมนต์นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ Advance นะครับ วันนี้ Advance บวกไป สอง จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้เป็น top pick ของเราตลอด สี่ วันที่ผ่านมานะครับ เราแนะนำในแต่ละวันแล้วก็แอบเขินเหมือนกันนะนะครับ เพราะแนะนำ Advance ทุกวันทุกวันจนนักลงทุนเนี่ยแซวเข้ามาละนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้นักลงทุนผิดหวังนะครับอ่ะเรื่องแรกจิตวิทยาบวกนะฮะจากการที่โบรกต่างชาติเนี่ยทยอยปรับเพิ่มราคาเป้าหมายขึ้น ตอนนี้เห็นสูงสุดในตลาดนี่คือ สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ขณะที่โบรกเราเนี่ยนะให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ แนวโน้มผลประกอบการนะจะประกาศงบวันศุกร์นี้แล้วนะครับสำหรับตัว Advance นะคือวันพรุ่งนี้จะประกาศงบแล้วนะฮะเรายังมั่นใจว่างบของ Advance เนี่ยจะยังขยายตัวได้ดีนะฮะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ year on year ไตรมาสสี่จะเร่งตัวขึ้นอีกเพราะเป็น High Season ปีหน้าจะโตอีก แล้วก็ปี สองหก โตต่อเนื่องนะครับจากการเปิดประมูลคลื่นใหม่ ซึ่งเราคาดว่านะครับค่าใช้จ่ายจากการเปิดประมูลคลื่นเนี่ยมันจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับการที่ Advance เนี่ยไปเช่าคลื่นจาก เอ็น ที นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มที่เด่นไม่แพ้กันในวันนี้ก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะ กลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ผมมองประเด็นบวกในเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวจากภาครัฐนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรการแอวเหนือนะครับมาตรการแอวเหนือเนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนกันละตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับอันนี้คือหนึ่งคีย์สำคัญที่ผลักดันหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยววันนี้และอีกหนึ่งเรื่องก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติครับที่มีการรายงานออกมาเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆก็คือเมื่อวานนี้นี่เองนะครับปรากฏว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยพุ่งขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งแสน คนต่อวันครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เร่งตัวขึ้นนะเพราะก่อนหน้านี้เฉลี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยเฉลี่ยนะอยู่ที่ แปดหมื่น คนต่อวันเพราะฉะนั้นคุณขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งแสน คนต่อวันเนี่ยมันกำลังบอกว่า ฤดูการท่องเที่ยวที่เป็น High Season ของธุรกิจเนี่ย กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้นั่นเองนะครับไม่แปลกใจที่เราเห็นราคาหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงในวันนี้ปิดท้ายกันที่บูบิกนะครับบูบิกนี่เป็นหุ้น top pick ของเราในวันนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะวันนี้บวกขึ้นมา หกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับแรกเลยก็คือตอบรับ นะข่าวที่ผู้บริหารนะครับของทางบูบิกนะฮะผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะครับคว้ารางวัล นะจากเวทีใหญ่ นะฮะ SET Award ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ถึง สอง รางวัล รางวัลแรกคือ Best ซี อี โอ Award รางวัลที่สองคือ Young Rising Star ซี อี โอ Award นะฮะ โอ้โหอันนี้ก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับ ถึง ความยอดเยี่ยมของผู้บริหารที่คว้ารางวัลนี้มานะครับประกอบกับกระแสของ Data Center เนี่ยยังคงร้อนแรงนะฮะหลังจากเราเห็นภาพของ ผู้ประกอบการเอกชนไม่ว่าจะเป็น Big Tech หรือจะเป็นรายใหญ่รายเล็ก จากทั่วโลกแห่เข้ามาลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรม Data Center ในบ้านเรา ตรงนี้มันก็ทำให้หุ้น Infratech เนี่ยนะครับยังอยู่ในโมเมนตัมที่เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่แปลกใจเช่นเดียวกันที่นักลงทุนเนี่ยจะเข้าซื้อหุ้นที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม Infratech เหล่านี้โดยเฉพาะตัว Bluebik นะครับ ทั้งหมดนี้คือเก่งหลังเกมนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณครับ